นางเอกที่คิดถึง เคที่ คทรีน่า กับลูกสาวสุดน่ารักชีวิตตอนนี้ดีดี ออกจากวงการเป็นแม่ลูกสองแล้ว อดีตนางเอกลูกครึ่ง เคที่ คทรีน่า กรอส ย้อนกลับไปช่วงยุค เก้าสิบ เธอสวยและฮอตมาก มีทั้งงานถ่ายแบบ งานแสดงเพียบ แถมเธอยังเป็นอดีตศิลปิน มือเบส วงวีนัสบัตเตอร์ฟลายอีกด้วย ปัจจุบันเคที่ได้แต่งงานกับผู้กำกับหนัง ทอม วอลเลอร์ ผู้สร้างภาพยนตร์ทั้งไทยและต่างประเทศ โดยใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศกับสามี และลูกสาวสองคน น้องคีร่า กับน้องเทริน ซึ่งในอินสตาแกรมส่วนใหญ่จะมีแค่ภาพลูกสาวอัปเดต แต่วันนี้ทางทีมงานมีภาพของสาวเคที่มาอัปเดตให้ชมกัน ใครที่ยังคิดถึงเธออยู่ไปชมกันได้เลยค่ะ